Honda โดยบริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัด และบริษัทไทย Honda จำกัด ผนึกกำลังต่อเนื่อง จัดเต็ม line up ผลิตภัณฑ์ ทั้งรถยนต์ รถจักรยานยนต์ และเครื่องยนต์อเนกประสงค์ Power Products ในงาน Motor Show สองพันยี่สิบห้า ตอกย้ำ ความเป็นแบรนด์ที่อยู่เคียงข้างสังคมไทย ที่พร้อมสร้างความสุข และขับเคลื่อนการใช้ชีวิตอย่างอิสระในหลากหลายรูปแบบผ่านผลิตภัณฑ์และบริการ ภายในบูธมีการแบ่งโซนการจัดแสดงออกเป็น สาม โซนหลัก เพื่อความสะดวกในการเข้าชม แบ่งเป็น Product Zone ในส่วนของผลิตภัณฑ์รถยนต์นำโดย Honda City Hatchback Driver รุ่นพิเศษที่ได้รับการอัปเกรดดีไซน์ เพิ่มเติมความสปอร์ตสุดเท่ ดุดัน เร้าใจ พร้อมสะกดทุกสายตา ในส่วนของผลิตภัณฑ์รถจักรยานยนต์นำโดย New Honda Forza เจ็ดร้อยห้าสิบ Big Scooter เรือธงที่มาพร้อมกับสุดยอดเทคโนโลยี และสมรรถนะที่เหนือคลาส Innovative Zone จะแสดงผลิตภัณฑ์ขับเคลื่อนพลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยไฮไลท์ของโซนนี้นำโดย Honda อี เอ็น วัน รถ เอส ยู วี พลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รุ่นแรกของ Honda พร้อมเปิดให้จองและจำหน่ายอย่างเป็นทางการให้ลูกค้าทั่วไปได้เป็นเจ้าของ และสัมผัสประสบการณ์การขับขี่ที่เหนือระดับไปกับรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า New Honda ซี ยู วี E ที่จะมาสร้างนิยามใหม่ของความทันสมัยทั้งด้านดีไซน์และประสิทธิภาพ Lifestyle Zone โซน showcase ผลิตภัณฑ์ Honda ที่สะท้อนไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของคนรุ่นใหม่ในหลายมิติ ทั้งรถ เอส ยู วี รถจักรยานยนต์ที่ตอบโจทย์สายลุยอย่างสไตล์ adventure และสไตล์ trail ลูกค้าที่สนใจ สามารถเข้าชมและสัมผัสประสบการณ์ได้ที่บูธ Honda เอ ยี่สิบหก งานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบหก อาคาร Challenger Hall หนึ่ง Impact เมืองทองธานี ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมด้วยหลากหลายข้อเสนอพิเศษในการเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ Honda ทั้งภายในงานและโชว์รูม Honda ทั่วประเทศ